ความอาลัยเป็นอย่างยิ่งของบรรดาคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไป สมเด็จพระพุทธปาพจนบดีกล่าวถึงหลวงพ่อสีทนไว้ว่า ในหนังสือระลึกที่แจกแก่บรรดาคณะศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชนทั่วไปในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อสีทน สีลธโน ประพันธ์โดยเจ้าประคุณสมเด็จ พระพุทธปาพจนบดี ทองเจือจินตกาโรเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพ เมื่อวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2539 ได้กล่าวถึงหลวงพ่อสีทนสีลธโนมีใจความสำคัญว่า หลวงพ่อสีทนท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายเป็นพระกรรมฐาน มีความคุ้นเคยกันมานาน เคยร่วมเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศอเมริ